สวัสดีครับผมรายการ GuRu Time by Thermaltake วันนี้นะครับใน Audigy มีเทคนิคนะครับการระบายความร้อนแรม DDR ห้า นะครับให้เย็นสุดขั้วนะครับและเหมาะกับการ overclock มากที่สุด ผมมีทิปเทคนิคอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเทปนี้ไปดูกันนะครับผม ป่ะมาดูกันเลยครับ แรม DDR ห้า ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีทั้งในแบบแรมที่มาพร้อม พี ซี บี เปล่าๆ บางรุ่นก็มีการติดตั้ง Heat Spreader มาให้แบบนี้นะครับ หรือเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานแล้วอยากแต่งซิ่ง ก็เปลี่ยนเป็น Heat Spreader Custom แบบนี้ได้นะครับ หรือ ถ้ารุ่นนี้ปกติใส่ Water Cooling ได้นะครับ ผมก็อาจจะมี บล็อกน้ำนะครับมาติดตั้งแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการระบายความร้อนแรมนะครับที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะ ก็คือ Heat Spreader นะครับหรือ Heat Sink อลูมิเนียมด้านบนนะครับ มันจะดูดซับความร้อนนะครับจากแรมตรงนี้โดยมี Thermal Pad นะครับติดตั้งด้านในกระจายความร้อนขึ้นมาบนแผ่นอลูมิเนียมแล้ว ระบายความร้อนออกไปนะครับ แต่ในส่วนของ DDR สี่ กับ DDR ห้า มันมีความแตกต่างกันครับผม คุณจำได้ไหมครับว่า DDR ห้า เป็นอย่างไร นี่ครับมาดูกันเลย DDR ห้า มันมีการเพิ่มวงจรหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นตัวจ่ายไฟให้มันโดยเฉพาะนะครับมาเรียกว่าชิป พี เอ็ม ไอ ซี นะครับ วงจรนี้ติดตั้งเข้าไปใน DDR ห้า ดี สี่ ไม่มีนะครับ ดังนั้นนะครับไอชิป Power Management นะครับ Integrated Circuit หรือเรียกสั้นๆว่า พี เอ็ม ไอ ซี หรือจะเรียกว่า พี เอ็ม ไอ ซี ก็ได้อะนะครับ อันนี้มีบทบาทสำคัญกับ RAM DDR ห้า ค่อนข้างมากนะครับ ป่ะมาดูกันต่อครับผม DDR สี่ เป็นอย่างไรนะครับจำกันได้แน่นอนนะครับก็คือชิปแรมสองฝั่ง ไม่มี พี เอ็ม ไอ ซี หรือวงจรอะไรติดตั้งเพิ่มละนะครับก็คือ แรม DDR สี่ เพื่อนๆก็แค่ติดตั้ง Thermal Pad ซ้ายขวา ติดตั้ง Heat Spreader ก็คือจบแล้วถูกไหมครับผม ส่วน DDR ห้า อ่ะมาดูกัน นี่เนี่ย มันมีวงจรนี้เพิ่มเข้ามาครับ พี เอ็ม ไอ ซี นะครับ มีตัวคล้ายๆ MOSFET จ่ายไฟนะครับ เป็นตัวชิปคุมหลักนะครับ จ่ายไฟให้แรม DDR ห้า ทั้งหมด ดังนั้นตรงนี้นะครับจะมีบทบาทก็ต่อเมื่อ เราทำการ overclock แรมในความถี่ที่สูงนะครับ DDR ห้า หกพัน หกพันหก หกพันแปด เจ็ดพัน หรือกระทั่ง แปดพัน นะครับ ส่วนมากคนจะตกม้าตายกันตรงนี้ครับผม ลืมระบายความร้อนให้กับชิป พี เอ็ม ไอ ซี นะครับ ทิปเทคนิคนะครับทำอย่างไรนะครับ ก็นี่เลยครับ อย่าลืม ติดตั้งนะครับ ตรงนี้ให้มันนะครับ พี เอ็ม ไอ ซี ก็หา Thermal Pad แปะด้วย ติดตั้งของแรมให้ถูกต้องนะครับ ก็คือมีด้านซ้ายด้านขวาตามปกติ หลายคนลืมตรงนี้ไงนะครับคิดว่าเฮ้ยให้ความสำคัญกับเม็ดแรมมากกว่า ตรงนี้มันไม่มีอะไรมั้งนะครับ อย่านะครับ <laughs> ผมบอกเลยถ้าคุณพลาดไปนี่คือจบเลยนะ ก็หา Thermal Pad ติดตั้งนะครับ ให้ตรงกับขนาดที่ Heat Spreader ใช้นะครับ นี่แบบนี้ เทคนิคของผมนะครับมีสองแบบนะ มีสองแบบด้วยกันที่จะติดตั้งนะครับ ก็คือติดตั้งเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ลงไป ซึ่งส่วนมากโรงงานจะใช้แบบนี้กันนะครับ เวลาเราแกะออกมา แต่แนะนำว่าเป็น thermal pad ที่นิ่มนิดหนึ่ง ไม่งั้นเวลากดลงไปเนี่ย ถ้ามันแข็งไปนะครับ มันจะไม่แนบลงถึงชิป พี เอ็ม ไอ ซี นะ ไม่เชื่อลองดู อันนี้ผมกดลงไประดับหนึ่งนะ ดูตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เนื่องจากอุปกรณ์สองชิ้นนะครับนี่ คล้ายๆเป็นคอยนะครับ มันสูงกว่าชิป พี เอ็ม ไอ ซี ด้านล่างนะ สังเกตไหมครับว่า รอยกดแทบจะไม่ลงถึงชิป พี เอ็ม ไอ ซี นะ ดังนั้นผมมีเทคนิคเด็ดเลย บางคนประกอบไปแล้วอ่ะใส่ thermal pad ตามที่เขาแนะนำแล้วนะครับ ยังร้อนอยู่ มาดูตัวนี้ อันนี้แต่งซิ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ดีนะ ใช้งานได้ดี เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ว่าผมทำอย่างไรในการจัดการระบายความร้อนแรม DDR ห้า ให้แบบดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ดูตัวนี้ครับผมมีเทคนิคการติดตั้งการระบายความร้อนนะครับ thermal pad ให้กับ พี เอ็ม ไอ ซี อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ประจำในช่วงหลังๆนี่มานะครับ ผมติดตั้งแบบนี้ครับผมนี่ Heat Spreader ด้านหน้านะครับ คุณก็ติดตั้ง thermal pad ตามปกติ แรมด้านซีกซ้ายขวานะครับ ใส่เข้าไป แต่ พี เอ็ม ไอ ซี นะครับ ผมผมใช้แค่นี้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า สอง เม็ดด้านข้างนะครับ พวกอุปกรณ์อื่นๆ มันสูงกว่า พี เอ็ม ไอ ซี ดังนั้นเราหานะครับ thermal pad แค่ชิ้นเดียวนะครับ มาแปะตรง พี เอ็ม ไอ ซี ก็ได้ เพราะตรงนี้เป็นชิปสำคัญเลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยแทบไม่ต้องระบายความร้อนให้มันก็ได้นะครับ ผมมีแค่นี้ครับ จุดเดียวแล้วก็แปะประกอบกับนะครับ แบบนี้เลยจึ๊บ เพื่อนก็ขันเอาอุปกรณ์ที่เหลือนะครับ มาใส่แล้วขันน็อตให้แน่นเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำคัญนะครับ อันนี้อย่าทำเป็นเล่นนะครับ โดยเฉพาะนะครับผู้ที่ต้องการ overclock RAM DDR ห้า ในความถี่ที่สูงนะครับ ดี ดี อาร์ โดยการเพิ่มนะครับไฟเลี้ยงลด ซี แอล เพิ่มความถี่สูงสูง DDR ห้า มีความจำเป็นที่ต้องระบายความร้อนให้กับชิป พี เอ็ม ไอ ซี ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนผู้ใช้งานทั่วไปนะครับที่ไม่อยากกังวลใช่ไหมความเร็วแรมบ้านๆครับผม สี่พันแปดร้อย ห้าพันสองร้อย ห้าพันหกร้อย ผมมองว่าแทบไม่จำเป็นที่จะต้องมี Heat Spreader ระบายความร้อนก็ได้นะครับ ดังนั้นใครที่ใช้งานธรรมดาทั่วไป ก็ไม่ต้องซีเรียสนะผม แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณต้องการ Overclock แรมแล้ว DDR ห้า นะครับ มันมีชิป พี เอ็ม ไอ ซี เพิ่มเข้าไป ตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมหา thermal pad แปะให้มันด้วยนะครับ มันก็มีความร้อนในการทำงานนะครับ ที่สูงขึ้นเมื่อมีการ overclock นะครับ ดังนั้นเทคนิคนี้ก็เพื่อนๆเก็บไปใช้เลยนะครับ ผมบอกว่าสำคัญมากเลยในยุคของ DDR ห้า โอเคนะครับ เดี๋ยวเทปหน้านะครับใน Audigy มีทิปเทคนิคอะไรน่าสนใจเดี๋ยวคาบข่าวมาบอกใหม่นะครับผม เทปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม เจอกันเทปหน้า บ๊ายบาย